เนื่องกันด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆ ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะมังคุดนะคะ ราชินีแห่งผลไม้ไทยของเราเนี่ยแหละค่ะกำลังเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าล่าสุดนี้นักวิทยาศาสตร์ของไทยเรานะคะ สามารถนำมังคุดเนี่ยแหละค่ะมาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพื่อบำรุงสุขภาพและป้องกันมะเร็งได้
โอ้ยอยากซื้อเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
อ่าอันนี้ฝีมือคนไทยนะคะ โดยล่าสุดนี้ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยนะคะ ท่านได้กรุณาเล่าค่ะว่า งานวิจัยเรื่องสารธรรมชาติจากมังคุดในประเทศไทย เป็นการนำเอาสารสกัด GM-1 ที่ได้จากมังคุดของไทยเราเนี่ยนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และลดอาการอักเสบได้เป็น สาม เท่าของยาแอสไพริน นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี และสามารถขจัดเซลล์มะเร็งได้อย่างได้ผลมากๆ ที่จะสามารถช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล อีกทั้งช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวชนิด ที เอช วัน ที่ทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันในการกำจัดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์มะเร็ง เชื้อรา แบคทีเรีย รวมถึงไวรัสต่างๆนะคะ เชิญฟังเสียงเลยค่ะ
ก็ให้เข้าใจว่ามะเร็งเป็นเรื่องของธรรมชาติ เซลล์มะเร็งเดิมก็คือเซลล์ปกติในร่างกาย แต่บังเอิญว่าเราถูกกระตุ้นด้วยอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมันก็กลายเป็นเซลล์มะเร็ง เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติ เราจะสามารถทำให้กลับสู่ธรรมชาติได้ โดยการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะโดยใช้เม็ดเลือดขาว สองหมื่น ล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้เขาทำงานหน้าที่เขาคือจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเพราะเซลล์ที่ปกติซึ่งกลายเป็นเซลล์มะเร็งจะถูกจัดการด้วยเม็ดเลือดขาวเหล่านี้ถ้าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันเมื่อได้เราก็จะจัดการกับมันได้
นะคะด้านคุณสุภัสราเอมเอกนะคะ ท่านนี้เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็ง และเป็นอดีตนางพยาบาลด้วยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเธอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่นะคะ ลามไปถึงกระดูกที่ขาแล้ว คุณสุภัสราเล่าค่ะว่าก่อนหน้านี้ตนเองต้องเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้ง จนได้พบกับเพื่อนที่เป็นผู้ป่วยจากโรคมะเร็งด้วยกันนี่แหละค่ะ เพื่อนคนนั้นแนะนำให้เธอลองกินสารธรรมชาติที่สกัดจากมังคุดดู ปรากฏว่าร่างกายของเธอค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายเลยนะ ไปฟังเสียงของเธอเลยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาแนะนำเราเยอะแล้วก็ด้วยความที่ เขาพยายามที่จะให้เราทานด้วยแรงเชียร์ของเขาจนเรารู้สึกไม่ค่อยจะมั่นใจว่าเอ๊ะมันจะใช่เหมือนกับที่ผ่านๆมาหรือเปล่าแต่ว่ามันมาสะดุดตรงที่เป็นของอาจารย์ที่นี่เป็นคนวิจัยนะก็ไปหาชื่อดูในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูท่านแล้วก็ทีมวิจัยเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยนั้นจริงๆเราก็มีความเชื่อแล้วก็เริ่มทานเลยค่ะหลังจากที่ทานมาได้พอสามเดือนที่คุณหมอก็นัดไปเพื่อที่จะผ่าตัดก็เอ็กซเรย์ซ้ำปรากฏว่ากระดูกที่เป็นปีแล้วไม่งอกเนี่ยกระดูกมันก็งอกขึ้นมาซึ่งเราก็ใจชื้นมากๆเพราะคิดว่าเนี่ยมันคงถูกทางแล้วแหละ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพด้านอื่นๆเราก็ดีขึ้นรู้สึกว่ากินได้นอนหลับมันดูไม่ไม่เหมือนกับคนไข้เป็นมะเร็งสักเท่าไหร่ก็คือรู้สึกว่า ดีใจมากตอนนั้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของคนทั่วโลกเลยนะ
อืม
ในเรื่องของสุขภาพ
จริง
ค่ะ
ฟังแล้วขนาดเราไม่ได้เป็นแบบว่าป่วยอะไรแต่เรายังอยากรับประทานเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันสร้างภูมิคุ้มกันไงเม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะคะติดตามรายการแบบนี้อุ้ยมีแต่เรื่องข้อมูลดีๆสุขภาพเลิศ
ใช่ค่ะ
อืม